สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาว
ก้อนเลยเนาะ
แพง
บ่เคยกินเลย
สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย
เขาก็จะไปเอาในนี่สบายดีพี่น้อง
อยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ
มาจอบร้าน
อภัยเพิ่นมาจอบหลานชาย จอบเท้ากัปตัน เมื่อนี้ มาแลน พี่น้องมาจอบเพิ่นแซวๆอยู่ นี่ ยาย เงิง
สบายดีพี่น้อง
ยาย เงิงมาจอบหลานชาย
สบายดีสบายดี
มาเยี่ยมหลานชายเห็นไร
มาทาเบิ่งข่าวข้าวอากาศพี่น้อง
ไข้แน่แล้วมื้อนี้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าชีย่านๆเป็นชีว่าแวกเพิ่นว่า
มื้อนี้สิย่านแหน่ ย่านแหน่อยู่
เส้นผิก
เสียงเพลง
ถ้ายากับกินยาหมอให้หั่นน่ะ
<laughs> มันก็คอยเศร้าไปค่ะมันเจ็บเลย
แม่ใหญ่เด้แม่ใหญ่กันเป็นคือกัน
หึแม่ใหญ่เป็นหยังบัดนี้
โอ้ยนี่นะ
ไปฉีดเบ็ดเลยตกหวย
เอา
มันไข่
หากเป็นแต่ย่ามหน้าพูนย่ามฉีดเบ็ดปลาพูน
มันหัก
เศร้าแล้วสะเจ้าไข่เลย
ยัง ไข่ยังเครื่อง
มันเศร้าแหละบาดนี้นั่งซุยกับเมื่อเบิ่งแม่เนาะนั่งซุยกับพ่อกับผัวเพิ่นน่ะ
กับ เบาใจ
บาดนี้กับพ่อพามเพิ่นกับ มีแต่เพิ่นกับบ่ได้สู่อยู่เฮือนหั่นนะไปเบิ่ง
มีแต่ไปเรียก
ไปงาน รถ ไปบืนหดหัวหดสวนง่ายงัวง่ายควายย่างหันย่างนี่ลงมาไข่ขึ้นอีกลงบ่ลง้บาดนี้
ผู้เดียว โอ
นี่นะนี่ บ่ลง
ของยายเงิงเพิ่นก็อายุหลายแหละแล่นไปแล่นมาคือยังหนุ่มมันบ่ได้ตี้
บ่ได้แล้วเฒ่าแล้ว
เข้าไข่ตี้บาดนี่
ถ้าไปหิวน้ำแต่น้องอ่ะไข่
ไข่หมองเดียวกันเลยมันลึ
คัก
นี่นี่
ดอยู่เลย
เออ
นี่นะ
นะไข่พี่น้อง
อันนี้ไข่นี่
ไข่แต่ไม่ใหญ่นาน
ป้าไข่แห้งเติบได้อันเข้ายายเงิง
แห้งแล้วจะมัน
ไข่แต่ไม่ใหญ่นานมันได้ยวงลงยังขาดเลยมันบึด
นี่นะนี่เจ็บ
นี่เด้นี่
ซื่อ
เจ็บย่างกะ
สิ
นี่นี่
เจ้าไปหาหมอแล้ว
บ่ได้ไปแหล้ว
โอ้ยเจ้าคือบ่ไป
ๆบ่มันบ่ได้รุดมันเสร็จนะแบบเดียวกันนี่แหละ
ห้อง
บ่แบบ
เซ็น
อันแบบกินยาดีเส้นเด้
ผลิต ยาเช่นมันปัดอันนั่งมันพิษกระเพาะ
หึ โอ
แม่เล้ยบ่ไปหาแพทย์หาหมอดอก
มีโหเจ้าห่มเสือดำอยู่
กันมันเจ็บแห้งกับห่มไปอยู่หั่นแหละ
เจ็บแห้งจังห่ม
เจ็บแห้งจังห่ม
โอ
มีแต่ท่ายาไปละดาไข้
้
เพิ่นหา
เส้นไข้ยังไปหั่นแหละ
เพิ่นหากันมาเจ็บวางเพิ่นนั่น
วาง
โอ้
หิวน้ำหดสวนนี่
วางอยู่ผู้เดียวนี่
อยู่ผู้เดียวนี่มาเจ็บขึ้นแต่กี้ก็เศร้าแหละ
บ่จักโคตรชวนบ่จักแล่นน้ำงัว
แล่น้ำงัวง่ายขึ้นขั้นไห้ขั้นหน้ารถจุจำจ่ารถเจ็บเลยบาดนี้
แถมแถมเถาเลยเนาะอายุก็หลายแล้ว
เฒ่าแล้วบ่คือยังหนุ่มได้พี่น้องเอ้ย
บ่คือยังหนุ่ม
เพิ่นเป็นเพิ่นเจ็บวางอันสาวซุยแป้น
เจ้าจุยกับพักอยู่อยู่
ไปอยู่นำแม่เด้ตอน
ไม่ใช่
น้ำแม่
แม่บ่สำบาย
มันเบิดอายุในใช้วันเบิดอายุ
เบิ่งดูฮะ
แม่เพิ่นก็ป่วยเนาะสาวซุยก็
พันกะโลนะ แม่เพิ่นป่วยแม่เพิ่นกะพังเบิ่งหักเบิดอายุได้นาน
หึ
สำหรับ
เบิดอายุว่าซั่น
เขาเจ้า เบิดอายุแล้วหักต่อเบิ่งจากเจ้า
ต่อเบิ่ง
หักเดียวนี่กับมาปัวอยู่วัดอีแล้วมาห้อง
หักเจ้าแตะมันเกิดปีเดียวกับเฮาได้
หมอ105นั่น41 ป่ะนะ
มันหักต่างเดือนฮะ
41ปีบอก
แม่น
มาโรงหมอ105ปากเซลักเก้านี่ก็ เขาว่าหันใจผืดใจตันเขาก็เบิ่งหั่นเขาเจ้าก็เบิ่ง
เบิ่งเบิดทุกอย่าง
เบิ่งเบิดก็ว่าบ่มีหยัง
แน่บ่ได้มีหยัง
บัดนี้พระอาจารย์เอาเมื่อเขาวัดเดียวนี่
อยู่วัดถือศีล
อยู่วัดเดียวนี่
ของหมอเพิ่นก็เอกเบิ่งอีหยังเบิ่งแล้วบ่มีหยังเพิ่นว่าติ โอ
ลูกก็บ่ได้ว่าซั่นซะเมื่อวัดบ่ว่านี่ถามว่า
้ เดี๋ยวนี้น่ะ ดีขึ้นแล้วบัดนี้
เขาก็สิอยากมาแน่กับคอยลูกได้แน่
มันก็ดีแหละเนาะ
ไปขอต่ออายุน้ำเพิ่นบ่
ต่ออายุ
น้ำพระอาจารย์อยู่วัด
ต่ออายุ พระอาจารย์อยู่วัดอยู่เมืองที่เมืองปทุมพร
เมืองปทุมพร
บ่ได้อยู่เฮือนดอกเดียวนี่ฮุบเมื่อหันพังเบิ่ง
กา
ยัง
สำหรับทานอายุหมด
เมื่อจะสิโทรอีกถามอาการอีกหั่นนะถามอาการคู่มือดอกก็เตือกับบ้ามือถาม
อืมตามคู่มือนั่นแหล้ว
อ่ะ
อันนี้เว้าถึงอันแม่สาวซุยเด้อ
แม่เจ้าซุยหากแพทย์หมออันเบว่า
หมอ
หมอหนหมอถ้วยเขาเจ้าว่าจะซะไปเบิ่งหมอได้กะ
หมอหดโอ้หมอหดหมอถ้วยว่าเบิดอายุ
เบิดอายุเปิดถือมาเท่านี้
มันคือสิถือมาหน่อยแท้
จักเด้เปิดถือมาซำนี้นะฮะเขาเจ้าบ้านเมืองเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เด้ว่าต่ออายุ
ต่อเอา โอ้ขอเอา
ขอ
ก็อายุ
และแม่ชีเมืองเพิ่นก็ช่วยอย่างงี้ว่าแม่ชีเมืองก็จักอยู่ไสนะฮะเขาโทรเว้ากัน
โอ้มีแม่สิ
แม่สิเมืองจะอยู่ไสนำแม่สิเมืองเนาะ
มีแม่ชีเมืองเพิ่นก็ต่ออายุซอยคือกัน
โอ้
ต่อน้ำผาอาจารย์ก็ต่อในไสก็ต่อแหละนะว่าจะซะต่อซองบ่อนล่ะ
ต่ออะไร หักพยาธิในโตน่ะ บ่ได้อัน
กะ
บ่หลายบ่
อันว่าเบาหวานก็ขึ้นอยู่หักเดียวนี่มันบ่มีหยัง
เล็กๆน้อยๆ บ่มีมันแปลว่าเฮาปิ่นเฮาปัวไปนำแพทย์นำหมอมันก็ดีขึ้นแหละ
กำหักมันที่หัวใจนี่ บ่เห็นว่าจะซะ
วันหมดอายุวันที่20 2022
ยัง
ของไผอ่ะน่ะ
วันที่20 2022 นี่มันสิสิ้นเดือนนี่
ของอีอัน น้อยๆอีกแหละ
ของ
ต้องกินให้มันเบิดก่อนวันที่22เดือนหน้า
แน่ วันที่ 22เดือนหน้าพุ่น
วันที่22 เดือนหน้านี่ได้
วันที่
อ้าว
บ่แม่นเดือนนี้ใด
22 เดือนหน้า
วันที่22เดือนหน้า
อ่า
จากสิเบิดอายุ
อืม
มันก็สิเบิดอยู่ดอก
สิ้นเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าฮอดวันที่22เบิด
เดือนนี้ก็ว่าที่เท่าใดเดือนนี้
หากะ10 16
เนี่ยก็ยังอยู่เป็นเดือนปลายเนาะประมาณชมตก
เออยังอยู่เดือนปลาย
อืมพอดีเบิดนะเนาะ
แม่น
แม่นพอดีสิเบิดเบิดอยู่ดอก
บ้านนี้ คันถ้าไปชื่อแล้วเจ้าจือเบิ่งสองปี
วันหมดอายุนี่มันเขียนไว้ในพามนะ
แน่ ก็จะเจ้าผู้อ่านเป็นน่ะอ่านให้
อืม
ไปเฮาไปชื่อหยังก็ได้ คันมันเบิดอายุกินแล้วมันก็เสียท้องเสียใสเป็นไข้เป็นพอง
นี่ในหัวมันน่ะในหัวมันน่ะเออเด
ในหัว แต่ป้าแดกก็ชื่อ
อืม
วันหมดอายุมันน่ะ
โอ้ตาไอ้กับดีเฮ้ยเฮาบ่เห็นเลยมันตู้ซื้อสีดำ
ป้าแดก ครับเขาเจ้าก็บอกวันเบิดอายุบอกอายุก็เขาเจ้าผู้อ่านเป็น
อาการบอกกัปตันก็ดีขึ้นแน่แล้ว
ย่านแล้วมันสีย่านแล้ว
อันนี้นะพี่
กินข้าวเช้าและไอ้กับ
ยังตะกี้นะแนวนี้บ่ได้เด้
ยังปลาเมาก็
ตะกี้นะแนวนี้บ่ได้มัน
ทิ้งไม่ได้เลย
พริกบ่ตีงบ่ได้เลยแต่กี้นะ
เจ็บ เออ
อันนี้ได้เลยบาดนี้
อืม อืม
โอ้
เมื่อวานนี้นะบ่าวก็เป็นบ่าวแพงยังชูมอยู่
อืม
ไปหาหมอน่ะ หน้าแข้งก็แตก
อันนี้มันเหี่ยวกันแล้ว
ขนาดค่าสุ
โยกเลยแล้วเนาะกลับเนาะ
โยบลงแล้วกัน ลุกขึ้นบ่ได้เลย
ลุกขึ้นบ่ได้เลยมันผิด
แม่นี่ก็ท่าแต่ยาไข้เส้นซื่อๆนี่นั่งนี่ก็เจ็บเจ็บนี่นะ
พูน เจ็บเส้นข้าง
อืม
คนละเบื้องเดียวกันเลย
เบื้องเดียวกันนี่นะ
เบื้องเดียวกันเลย
แต่ข้างเดียวนี่ข้างนี้บ่ได้เจ็บบ่ได้มันบ่ได้เป็นหยังนี่
ไปเจ็บทางเดียวกัน้
โอ
อืมในบอลผลิตนี่แหละ
ท่านเศร้าก็ย่ามันบ่คือเก่า
มาจอบร้านชายเพิ่น
อืม
น้าไผ่แม่เบะกับยายเงิงแล้วก็มีพ่อใหญ่พาม
บัดไปเห็นแนวหนักๆแนว
พ่อใหญ่พามก็มาจอบร้านคือกัน
สวัสดีพี่น้องมาจอมหวานตาผิด
ขาพริกขาแพง
อ่า
หาก็ดีขึ้นแล้วเนาะพริกอันติ้งได้แน่เลยเมื่อวานนี่ยังโซมติ้งก็บ่ได้เด้
เออใครเนี่ย
มื้อก่อนแห่งจนอยากให้เพิ่นว่าเจ็บแห้ง
โยมเจ็บจำหนึ่ง
นึกว่าซ้ำหนึ่งแท้จนไปบ่เป็น
แล้ววันโจ้ก็ลดหมดอ่ะ
โอ้ย มันสิธรรมดาบ่สิพิการแล้วว่าแดงมาเอาน้องไปหาหมอแน่ว่าเมื่อวานเจ้าบอสน่ะบ่แม่นหยังใดอยากมาหาข่อย อุ้ยคือมืดแท้นี่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง
อยากมาหาป้า สุดหล่ออยากมาหาป้า
มาได้
แน่ แน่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 
โอ้ย
เอาแพงเจ้าเห็ดหยังนะ
สบายดี สาวอีกครั้ง
อยากเป็นสาวอีกหอบ
เปลี่ยนผมพี่น้อง
เปลี่ยนสีผม
สวัสดีพี่น้อง
แม่น้องลิงเป็นสร้างอิหยังคือเปื้อนมาหน้าผากอะนะเอาผ้ามาเสร็จน้ำนะไหม
ให้สร้างเหตุหาย เดี๋ยวมันก็ออก จืน
เอาย่อมไว้แล้วกินข้าวบัดนี้ได้ป่นมาสู่กิน
มาเถอะคือมาปาดหนาแนวนี้วะ
เจ้ากสิมาแต่งปลาเมาได้อันป่นปลาอะไรเอาไห ปลาเนาะ แล้วก็ป่นมาสู่ สาวแพงสู่ลานกินปลาเค็งปลาคอ
ไงดิ้งปะอันน่ะปดมาดูโทรศัพท์บังฮามนะมาลงคลิป แล้วมาเบิ่งดู
เพิ่นไปดูดน้องจนเที่ยงคืนจึงได้มาเมื่อน่ะได้ปลาน้อยหนึ่ง น้องเอื้อยตา แบ่งกันหลายคนเด้
บ่แม่นบ่สีนะ
นี่ผักสดผักกาด หอมป้อม ก็เอาน้ำอะไรอะไรเนาะ เป็นปลูกเต็มสวนอยู่ ผัก แล้วก็มีปูน เดี๋ยวก็สิเอามาสู่
บุญยา
สวยเติบเลยเอามาสู่น้องสู่ร้านกิน พอ
หรือเป็นสุ่มนั่นน่ะ
ฮะเอาส่งมาแปลง ใหญ่เงิงก็สิมายิบสิเลยว่าซะ งานยังกองอยู่ เมื่อวานนี่ก็จนค่ำจึงได้ไปยิบเสือตัวหนึ่งกับบัวทะเลวซ้ำ เขายังกินข้าวเก่าอยู่ บ่ทันกินข้าวใหม่ซ้ำ กินอยู่นอกแล้วก็แต่งไปให้ไอ้กับนำ แต่งใส่จานก็ได้ให้กับกระตุกมันก็ได้ ปลาถ้วยป่นนางคือใหญ่ได้สักถ้วย เฮ้น้องลิง บ่ได้สู่กินป่นยากอยาก
เออปุ่นกบเอาน่ะ
เจ้ากินป่นกบ
อ๋อคืออยากปุ่นกบ
โอ้ ป่นกบไปบ่คืออยากปานใดป่นปลาอยาก มันบ่ได้คอยอันนั้นเนาะ เอาไปให้ไอ้กับถ้วยหนึ่ง ผักกาดอันแกะ ลุพ่อใหญ่ว่าคิดว่าร้านเพิ่นค้าผีกน้อยเดียวเพิ่นว่า บัดได้ยินข่าวว่าจนส้มขึ้นรถว่าสั่นก็เลยมาเบิ่ง โอ้ยจะแม่นงามค่ะ
เจ้าก็เจ็บหมู่เจ้าเขาก็ถอดเข้าอยู่ว่านเนี่ย
<coughs> มาใส่มือเจ้าน่ะ
คู่กระดูกนะ
ยิบจะเข็มนี่
หก
หกเข็มผู้ ป้าไปเห็ดถ่าได้อันนี้
อ้าวดึงมีดเอาตะล่างมา
หลุดตรวจมาใส่มือ
ลุดล่างมันปึดจ้า
เออมันรุดล่าง
ไปทายบ้านใหม่
อันล่างแจ็คตอกธรรมดานี่น้อยนะบอกเอาคือคมแท้
อ้าวมีดอันนี้มีสเตอร์เตอร์กันที่ถ่ายใบไหม
ป้า รถปืดมาใส่มือ
เอาใบเก่า ดึงคุ้ยนั่นนะ ลุกปึดจ้าเลยโอ้ย
จนยิบหกเข็ม พ่อใหญ่พามก็เจ็บคือกัน มีแต่ผู้เจ็บผู้ปวดตัวเดือนนี่ เนาะบ่ค่อยมีคน อยู่ดีมีแห้งปานใด นึกว่าเมื่อฮอดหน้าละใด
สบายด
เราแพงฮะกับเขามา
ี ก็เข้ามาพี่น้อง
เมื่อนี่แต่งตัวพากันแต่งตัวงามตรงหล่อดิสิไปทางใด
ออกหน้า
ออกหน้า
สิออกหน้าพี่น้องเอ้ย
อากาศก็เย็นเย็นดียามเช้า
แม่น เย็นดียามมื้อเช้า
เมื่อนี้เขาไปเบิ่งอาการไข้แน่เลย
ไผ
เท่ากับฮะกะอันน่ะพลิกได้แน่แล้วว่าซะ
เออ อีกบ่นานก็คงหายเนาะพี่น้องเนาะบ่าวกัปตัน
ภาวนาให้หายไวๆเนาะแพง
แม่นสิได้ไป
สิได้ไปสะดวกมาสะดวก
แม่น มื้อนี้พี่น้อง
แม่นยัง
มาแจ้งข่าวช่องใหม่บ่าวแพงนำเด้อ
สิแจ้งไวๆ
ชื่อช่องบ่าวแพงอินดี้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นน่า บ่าวแพงอินดี้บ่
แม่นหลังจากพยายามกู้แล้วพี่น้องบ่าวแพงก็บ่อยากเริ่มต้นใหม่ดอกเนาะมันลำบาก
เลย เป็นอะไรได้อยู่บ่
กู้บ่ได้พี่น้องก็เลยตั้งช่องใหม่ เพิ่นก็ว่า หาไปหาสองคนน่ะเนาะสาวลาวบ้านนอกกับ พ่อน้องคอม
พอน้องคอม
เพิ่นก็บอกว่ามันกู้บ่ได้เพิ่นว่า จักสิเฮ็ดแนวใดแหละเนาะในใจก็บ่อยากเริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
เพื่อสิมาถึงจุดนี้ก็ลำบาก
จากเดือนแพง
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนพี่น้อง อีกอย่างก็เบิดบัตรเติมเงินไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โอ้ยจะเหม็นสะอาดเนาะ
บ่อยากเริ่มต้นใหม่แต่มันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก FC สาวแพง FC บ่าวแพง FC ป้าเมาเนาะไปติดตามให้ช่องบ่าวแพงแหน่เด้อ
โดย ฝากติดตามช่องบ่าวแพงเนี่ยเด้อ
บ่าวแพงอินดี้เนาะบัดนี้
บ่าวแพงอินดี้เพิ่มสื่อเข้าไปอีก
แหน่ เพิ่มเข้าไปอีกเนาะย้านมันสลับกันพี่เนาะย้านมันอันนั้นกัน อีกอย่างที่ตั้งคือกันผัดย้านมัน ขึ้นมาเนาะ
ตัวเก่านะเลยเอาเพิ่มเอา
ย้านตัวเก่าเนาะ ก็เลยบ่าวแพงก็เลยใส่ช่องใหม่บ่าวแพงอินดี้บาดนี้
โดยฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพงอินดี้
แม่นเป็นกำลังใจให้เนาะ
เพิ่น แม่นเพิ่นตั้งช่องใหม่แล้วมันล่มเหลวตัวน่ะ
แม่น ล่มเหลว
เสียดายเด้เนาะบ่าวแพง
เสียดายพี่น้อง เสียดายเนาะอีกอย่างก็ เสียเวลานำเนาะป้าเมาใช้เวลากว่าสิได้ส่ำนี้
แม่นแม่นเสียเวลา
อีกอย่างเทิงคนติดตามครึ่งชั่วโมงก็ผ่านแล้วบาดนี้ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกพี่น้อง
แม่น เริ่มต้นใหม่อีก
บ่าวแพงก็เสียดายเนาะ นอนบ่หลับหลายมื้อพี่น้องตอนช่องล่ม
ทำพอตาจังแดง
นอนบ่หลับเนาะพี่น้อง
นอนบ่หลับแล้วตาแดงบ่
แม่นตาแดงพี่น้อง จั่งใดก็
ฝากติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อแนวใดก็เป็นกำลังใจให้อีกนะเด้อ
แม่น แม่นอย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพงก็
เนาะ เนาะ เริ่มใหม่อีก
บ่อยากเริ่มต้นใหม่แต่มันจำเป็นเนาะพี่น้องมันได้ล่มแล้วบาดมันกู้คืนบ่ได้
โดย โดย โดย
จั่งใด
พยายามแหละเนาะบ่แพงหากบ่สำเร็จเนาะ
แม่น พยายามแล้ว จั่งใดก็ให้ฮักแพงกันคือเก่าเนาะ FC บ่าวแพงก็ได้ บ่าวแพงก็หนหวยพี่น้องเคยเล่นเคย
หนหวย
ถ่ายคลิปประจำวันให้พี่น้องเบิ่งเนาะในความคิดบ่าวแพงมันเป็นกิจประจำอะนะ
กิจวัตรประจำวัน
กิจวัตรประจำวันแล้วเนาะ
ถ่ายคลิปนะเนาะ
แม่น
ไปแพงกินข้าว
เคย กินข้าวกับหยังป้าเมา
ป่นป้า
ป่นปลาโอ้ยสิออกนาก่อนเด้อ
สิเอาหน้าติ
มื้อนี้สิไปเก็บผัก เพิ่นยายเพิ่นอยากได้บ่เดี๋ยวสิเอามาให้เพิ่น
ง่ายอยากได้
ก็บ่าวแพงก็มีโอกาสแจกแหล้วเนาะสิบ่เอาเงินเพิ่นดอกก็สิแจกให้เพิ่นไปปลูก
เนาะ
แม่น
ไปคลิปนี้ก็ยาวสุมาพระควรแหล้วเนาะพี่น้องเนาะขออวยใจให้พร
แม่น แม่น
พี่ป้านาอา ที่เขามาเบิ่งมาโซมทั้งทานยิ่งทานซ้าย จงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข สมหวังทุกประการเนาะปรารถนาสิ่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายด
สบายดีสบายดี
ี
เป็นยังมัก